เอาละก็เมื่อกี้รู้สึกมันจะตัดอะไรไปบางอย่างเพราะว่าต้องอัดใหม่ก็หรือว่าไปตัด part แล้วกันก็สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว nekoshi ใน part ที่สี่นี่ part นี้ขอเสียงเบาหน่อย เพราะว่า
How you holding up?
เดี๋ยว คนตื่นเฮ้ย
I heard you got an earful from Rebecca last night.
ไม่ใช่ ก็ ก็กลับมาอีกครั้งกับเค เมนไทน์แล้วจาก
Once she gets going, there's no bringing her back.
part ที่ แล้วครับแล้วก็ part ที่สามใช่ไหมเรา
Her bark's worse than her bite.
เข้าไปในบ้านไปเอาอุปกรณ์มาทำแผลแล้วก็โดนซอมบี้บุกเสร็จแล้วเราก็ถูกขวางเข้าในบ้านเพราะว่าเขาเห็นว่าเรา
She was in a mood last night, that's for sure.
พยายามจะอยู่รอดอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็ โดนหมากัดจริงๆอะไรอย่างงี้ก็พอมา part นี้ก็เลยมา เหมือนกับจะมา
How far are these fish traps?
ล่าสัตว์อะไรกันนะก็
It ain't much further.
โอเคคุยกันมองที่ปืนนะครับโอ้ปืนก็มาพบกับเคเมนไทอีกแล้วนะ
Anyone teach you how to shoot?
ส่วนที่หนึ่ง all all that remain ว่าที่ เหลืออยู่ทั้งหมดที่เหลืออยู่ก็อืมมี
By that I mean taught proper.
คนสอน
Any idiot with a finger can shoot.
ฉันนะนะ
Yeah, but not a rifle.
เดี๋ยวไม่ใช่ปืนไรเฟิล นะ
Well, that makes sense. Less kick.
อืม
This thing would probably knock you on your ass.
อืมก็คือก็ดีปืนถ้าเกิดเป็นปืนสั้นปืน พกแล้วก็
Nick was about your age, first time I took him hunting.
มันก็จะไม่ค่อย มีแรงดีดอะไรอย่างงี้ใช่อืม
Came across this beautiful thirteen-point buck just standing there on the ridgeline.
ก็ใน part ที่ สี่นี้ก็คงจะเป็น part สุดท้ายมั้งน่าจะน่าจะจบอ่ะไม่ น่าจะยาวกว่านี้แล้วล่ะ
The boy takes the rifle, he
ถ้า ยาวกว่านี้มันก็
lines up the shot just like I taught him, and then I hear him start whining.
ประหลาดอยู่นะ โอเค
He turns to me and he says,
ก็คือฉัน เคยสอน เด็กคนนึง ใช้ปืนไรเฟิลนะแล้วพอ
I can't do it. I can't shoot it, Uncle Pete.
สอนแป๊บนึงมันก็บอกว่า
Please don't make me shoot it.
Really?
จริงเหรอ
No way.
ไม่มีทาง
Hey!
เฮ้ยพวก แกเอ้ยพวกนาย
Why didn't you wait?
You want us standing around while you piss on a tree?
รอ ไม่รอหรือ ไงฮะ
You know where the river is, boy.
อืม รอคนฉี่โดนต้นไม้เหรอ
Anyway, so I grab the gun out of his hand before the big buck runs off, when bang, the gun fires.
เธอ นายก็รู้ทาง ไปแม่น้ำนะ ฮะ
Boy nearly gut-shot me, and of course the buck gets away.
ไอเด็ก คนนั้นที่ฉันสอนนะมันเกือบจะยิงฉันเลย
What are you going and telling her this shit for?
นะ
'Cause you almost blew her face off yesterday.
บอกเรื่องนี้กับเธอ ทำไม
Seems relevant. Trying to let her know it's nothing personal with you.
อ๋อก็คือน่าจะเป็นพ่อ ลูกกันหรือเปล่าว่าแบบว่า
Why are you always giving me a hard time?
สอนกันหรือว่าเป็นลุง
Because you're always giving everyone else a hard time.
น่าจะเป็นลุงเปล่าครับ
I apologized already. She accepted.
ไปแม่น้ำกันเถอะนะอย่าทะเลาะกันเลย
Okay, well, I didn't know that.
Let's just get to the river.
You're always trying to embarrass me.
นายพยายามจะทำให้ฉันอาย
You're doing a good enough job of that on your own.
ตลอดเลยนะ
Leaving us again.
I know where the fucking river is.
ไปคนเดียวอีกแล้วเหรอฉันรู้อยู่นะว่าแม่น้ำไปทางไหนโอ้ก็ใน part ที่สี่นี้ถ้าเกิดผมแปลไม่ทันก็ต้อง
So anyway, I found that buck later that season.
ขอโทษนะเพราะ ว่าถ้าเกิดแม่งแบบ ซับแม่งพุ่งเต็มหน้าแปลไม่ทันเหมือนกัน
Shot it right in the neck. Brought it up to my sister's, figuring she'd want to freeze some of the meat.
<laughs> โอ เค อื
Nick didn't speak to me for weeks.
ม
Sometimes you gotta play a role,
แล้วมันก็ คุยอะไรกันไม่รู้ซึ่งผมไม่เข้าใจเลย
even if it means people you love hate you for it.
อ่ะโอเคครับแล้วก็ เราจะไปตกปลาอืมบอกเขาหน่อยก็ดี นะว่านายเป็นห่วงนะ
You should tell him that.
<laughs> ก็เอิ่ม
Uncle Pete!
ลุงพีทเฮ้ยวิ่งแล้ว
Nick!
อะไรอ่ะนิกใครเจออะไร
Jesus, Mary, and Joseph.
ตายเถอะแมรี่โจเซฟ ทำไมตายกันหมดเลยอะ โดนยิงเหรอครับมันกับโอ๊ยจะจามเออชิว ไม่ใช่จามอะไรอย่างเงี้ย
Ah, full of holes.
<laughs> อากาศเริ่มหนาวแล้วต้องให้ทุกคนนั้น ดูแลตัวเองด้วยนะ
Who do you think did this?
ฮะแต่ว่า พยายามอย่าป่วยนะไม่มีใคร
Not sure yet,
อยากป่วยหรอกแต่ว่า
but it ain't your average gang of thugs, that much I know.
ก็ดูแลตัวเอง หน่อยนะ อากาศหนาวใส่เสื้อกันหนาวด้วย
Think about it.
ป่วยไม่ ดีนะ
You're Carver, what do you do?
Who's Carver?
จะบอกดีไหม ก็เหมือนกับพวกที่บอกว่ามี
Check those guys there.
คนชื่อคาร์เวอร์คนหนึ่งอะถ้าเกิดเป็นคาร์เวอร์
Be careful.
นายคิดว่า นายจะทำอะไร
Some of them might still be moving.
แต่ว่าคนพวกนี้น่าจะโดนคาร์เวอร์ฆ่าหรือเปล่า โอ้ เราควรจะเช็คศพครับ คุยกับพีทก่อนดีกว่า อยาก รู้
What can I do?
ฉันทำอะไรได้บ้าง ช่วยได้ ไหม
See if you can find anything else.
ถ้าเจออะไรบางอย่างก็
Like what?
อย่างเช่น
Like what might tell us who did this.
เวลาจะบอกว่าใครทำ ก็ต้องเดาไม่ผิดนะ พวกพวกคนพวกนี้น่าจะเป็นเพื่อนหรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจ แต่ว่าเห็นบอกว่าโจเซฟแมรี่ใช่ไหมเหมือนกับรู้จักอ่ะ
This one's shot too.
คนนี้ก็โดนยิงเหมือน กัน
Through the head?
ยิงทานทะลุหัวป่ะ ใช่
Yeah.
โดนยิงเข้าที่ หัว
Check the rest. And look for ammo.
ที่เหลือหากระสุน
We're running low.
ผมว่ามันต้องพูดถึงคนที่ชื่อคาร์เวอร์แน่ๆว่า เห็นบอกว่าถ้าเกิดเป็นคาร์เวอร์ แกคิดว่าแกจะทำอะไรต่อ อืม คุยกับนี้ก่อน
Can I help?
ให้ฉันช่วยไหม
I got it.
ไม่เป็นไร อืม ผมต้องข้ามน้ำมาวะ <laughs> โอเค ก็หลังจากเราพิสูจน์ศพ เอ้ย เดินสำรวจนิดหน่อยแล้วก็จะ พาเลตอ๋อ
What's this doing here?
ไอ้นี่มาทำอะไรตรงนี้ อืม ขอหาอะไรแป๊บนึงเนอะ น่าจะหมดแล้วครับ ที่เราดูได้ หมดแล้วปะคุยกับพีท ไม่มีอะไรเลยพีท
Is he shot too?
Yeah,
เขาโดนยิงเหมือน กันใช่ไหม
these fellas got lit up something good.
อืม โอ้ ข้ามน้ำได้ใช่ไหม เสียงอะไรเนี่ย ตุ่มต่ำตุ่มต่ำโอ้ <laughs> โอ้ย มีอะไรเราหาอีกไหมเนี่ย หมดแล้วนะ ไปคุยกับนี้อีกรอบแล้วกัน ก็พวกนี้โดนยิงกันหมดนะ
Are you sure you're okay?
ไม่เป็นไรแน่นะ
Ask my uncle. He knows everything.
ไปถามลุงฉันเขารู้ทุกอย่างแหละ ฉันจะคุยกับแกดี
I said I got it, okay?
โอเค ไม่คุยก็ได้ แกปฏิเสธเด็กผู้หญิงนั่นเหรอ <laughs> วันนี้ลุงพีท
Take a look around.
ดูรอบๆดิ
Just be careful.
ระวังระวังนะ
Take a look around.
เออ มันพูดคำเดิมแล้ว
Just be careful.
สคริปต์เดิมมาแล้ว ลายเดิม เขาเรียกว่าลายเดิมนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ดูรอบๆแล้ว เราข้ามน้ำไปไม่ได้ ไปข้างหน้าไม่ได้ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้อยากดูศพนี้จัง
I said I got it, okay?
อ้าว แล้วผมต้องเจออะไรทุกอย่างแน่ๆที่ผมยังหาไม่เจอ มาหากัน ก็รู้สึกว่าจะพยายามให้อยู่ไม่เกินยี่สิบกว่านาทีนะ เท่าที่ดูมันก็ <laughs> เกินทุกอันนะ <laughs> ก็ผมไม่ได้ตั้งเวลาไว้ตอนเล่นนะ ก็เลยไม่รู้อ่ะอ่ะไม่มีเครื่องบินหมาก็เห่า ไม่มีหมาเห่าก็มีเสียงวิทยุ อืม เยี่ยม ศพนี้เหรอ มีอะไรให้คลิกได้บ้าง อ๋อ อ๋อ ดูไปทางนั้นครับ แซนบาร์ อะไรอ่ะ
There are more out there.
This wasn't no rinky-dink pissing match.
What was it then?
อืม
Fubar.
Where are you going? We need to get the fuck out of here.
ฟูบา เราต้องออกจากที่นี่นะ
Gotta check the rest.
ต้องไปดูที่เหลือ
What? Why?
เดี๋ยว ทำไม
Calm down and think about it, son.
ลองคิดดู ดิ ไอ้หนู
Calm down! We gotta get out of here now!
Shouldn't we go get the others?
ต้องไป ช่วยไม่ใช่เหรอ
Wish we could, but one of these folks might still be alive, and they just might be inclined to tell us who did this.
แต่คนพวกนี้อาจจะมี คนที่มีชีวิตอยู่ก็ได้
We gotta do this now. Stay here.
เราต้องทำเดี๋ยวนี้
Keep searching these.
This is a dumb idea.
มีความคิดที่แย่ มาก
You know, Nick, I don't like this either.
ฉันรู้นิก แกไม่ชอบแต่ว่า
But sooner or later, you're gonna have to realize a simple truth.
แต่ต้องรู้ ความจริงบางอย่าง
What, that you're an asshole?
That nobody in this world is ever gonna give a goddamn whether you like something or not.
อ๋อ ไม่มีใครสนใจหรอกว่าแกชอบอะไรหรือแกไม่ชอบอะไรอ่ะ
You gotta grow up, son.
ที่แกแกต้องทำ
Whatever.
เอา
Come on, Clem.
ไอเด็กนี่ แม่ง
You want to be useful?
ไปละ
Keep a lookout on that tree line. Whoever did this might still be out there, waiting for another sucker to stumble across this mess.
เข้าใจละ
I'm on it.
You always so agreeable?
No.
Good. You'll fit right in with this outfit. Look, just keep your head on straight.
ก็คือมันจะมันจะบอกว่าให้เราดูรอบๆไว้ เพราะว่าคนที่
Same deal.
ทำเนี่ยไอคนที่ยิงเนี่ยอาจจะยัง
They shot to pieces.
อยู่แถวนี้ก็ได้
Hope this isn't anyone you know.
ขอให้ไม่ใช่ใครก็ช่างที่เธอรู้จักเอานะ
No.
Good.
ก็ดี อืม มีฉมวกด้วยอ่ะ อื
Damn it. More on that side.
ม มีอีกเหรอ เนี่ย
You check out these ones. See if there's anything on them that'll tell us who they were.
งั้นเธอหาตรงนี้นะ ฉันจะไปดูอีกที่หนึ่งเช็ดโคก คนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ผมเริ่มจำใครไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> เห็นว่า episode ใหม่ก็ ถือว่าเริ่มเรื่องกันใหม่ก็ได้แล้วกันเนาะ เพราะว่า คริสตาปะวะ ไม่ใช่ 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 คริสตาผมยีกว่านี้ ผมรู้สึกไม่ดีกับพีทเลยอะ ผมรู้สึกว่าเหมือนกับพีทจะต้องมีปัญหาบางอย่าง ก็นะฮะ ต้องเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปให้ถึง ตอนนี้ part ที่สี่แล้วนะ part ที่สี่แล้วก็ โอ้ย episode บ้านนี้มันก็ โอ้ อะไรนะ อย่านะเว้ย
<gasps>
เฮ้ย กระเป๋ากู สุดยอดกระเป๋า โอ้ไอ้นี่ ที่มันยังไม่ตายตอนนั้น ผู้ชายคนนี้ นี่กระเป๋าฉัน
That's my backpack.
อ๋อไอ้พวกนี้ที่มันที่มันมาตามล่าเราตอนนั้นเหรอ
You were in the woods with Krista.
แกอยู่ในป่าคริสตาใช่ ไหม
The woman I was with.
ผู้หญิงที่ฉัน อยู่ด้วย
What happened to her?
เขาเป็นยังไง
Please,
บอกฉัน มา
tell me.
บอกกู
Tell me.
อย่างนี้ป่ะ นี่ไอ้นี่ก็จะจะตายแล้วขอได้โปรด น้ำ ไม่แล้วกัน มันจะตายห่าแล้ว ผมไม่อยากช่วยไอ้นี่เลยอะ เอาจริงจังผมไม่ช่วย ทำไม่ดีกับเราไปเยอะนะฮะ เอ้ย คือผมไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นเว้ย
Ah!
Pete!
พี่โดน
I'm fine. I'm fine.
ไม่เป็นไร
Just, just lost my footing. Damn it.
โดนกัด
God damn it.
Lurkers!
I'm out of ammo.
ฉันกระสุนหมดแล้ว
Come this way!
Bitch. Damn it! You get your asses over here, both of you!
I'll cover you! We gotta get out of here!
เชื่อ ใครดี เราอยาก ช่วยพีท
Get over here, God damn it!
มากกว่า
Can't you...
ไปช่วยพีทนะ ผมเชื่อใจพีทมากกว่าไอ้ผู้ชายนั่น
Jesus!
อย่างนั้นก็มีปืนเหรอวะ มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ มีแพลเลต อู้ ขาดคราวนี้เลยเหรอ โอเคฮะ เรามาช่วยพีทดีกว่า เพราะว่าพีทเป็นคนดีอะ ถึงพีทยังไม่ตายแต่ว่า ก็อย่างน้อยก็ อ้า เจ็บขา กระสุนหมดแล้ว นิก นิก แข็งใจไว้นิก คือถ้าเกิดเรามาสักฝั่งยังไง พีทก็น่าจะต้องตาย เพราะว่าพีทมันโดนกัดเท้า ต้องไปแล้ว หนีฮะ แต่ว่านิกอยู่อีกฝั่งนึงนะ แต่เราต้องไปเพราะว่าซอมบี้เยอะมาก แล้วก็ จบแล้วเหรอ โอ้โห ครั้งหน้าจะเจออะไรบ้าง ตื่นเต้น ตื่นเต้น
What are you gonna do?
โอ้
Someone's outside.
คนอยู่ข้างนอก
Someone came here looking for you. A man.
มีคนมาหาคุณอะ
What?
ผู้ชาย
Did he say what his name was?
เขาบอกว่าชื่ออะไร
We know damn well who it was.
Who is he?
One of the guys we were with before.
ผู้ชายที่เรา เคยอยู่ด้วย
What's he gonna do?
ทำอะไรดี เฮีย คืออันนี้นะผมว่าถ้าเกิดพีทน่าจะตัดขาตัว เองหรือไม่ก็เกิดอะไรขึ้นกับพีทสักอย่างนะ
I can't keep going.
I figure we got about four or five more days to reach those mountains.
ต้องไปที่ ภูเขา
We ain't here to rob nobody. Just relax and put the gun down, man.
เราไม่ได้มา ขโมย เฮียแหวกทางด้วย
I thought you were dead.
ฉันคิดว่าแกตายแล้วไอ้